ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่สุโขทัยนะคะพาทุกคนนะคะไปไหว้พระนะคะแล้วอ้าวเจอแล้วพี่เอมค่ะ
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
หนูเป็นลูกเหรอ
ไม่ใช่
หนูเป็นอะไร ไม่ต้องมาเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วหนูอยากเรียนไหมอยากเรียนแบบสูงๆเลยไหมพี่จ๊ะก็จะเป็นคนที่ขับรถกอล์ฟจ้ะอันนี้เช่านะจ๊ะคุยเป็นอะไรที่แบบประทับใจมากทุกคน ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่จุดไฮไลท์ของจังหวัดสุโขทัยคุณเอมดูไว้ค่ะพี่จ๊ะอะไรลูก ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่สุโขทัยนะคะสุโขทัยเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องอะไรรู้ป่ะคือเรื่องพระที่สวยที่สุดสวยที่สุดอันนี้เป็นความคิดตัวเองนะ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะต้องพาทุกคนนะคะไปไหว้พระนะคะ และที่สำคัญเขามีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยด้วยนะหลายคนไม่เคยรู้เลย หลายคนคือใครเพราะทุกคนรู้หมดอะไรคะคุณเอมเมื่อคืนตีอะไรคะ
อะไรนี่ขึ้นไปนอนเร็ว
ตีอะไรเอาดีๆ
ค่ะ
ตีห้า
ตีห้าไม่ถึงก็จวนอีดอกไม่ถึงก็จวนจริง อีนี่บอกว่าเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมาอีดอกไม่ลงค่ะ
คือมึงไม่สบายปะแต่มึงนอนตี 5แต่กูไม่สบายนอน6 โมงเช้า ไปค่ะ ก่อนไปทำบุญนะคะกองทัพต้องเดินด้วยท้องแต่ จะเดินด้วยท้องเอาตังค์ไปด้วยค่ะสาวแป๊บนึงนะนี่ กระเป๋าตังค์จ้า เราไปเป็นคนสายบุญนะคะเหรียญเยอะมากงงร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านดังของ
สุโขทัย
ที่นี่ที่ไหนนะสุโขทัยสุโขทัย อ้าวเจอแล้ว
อ้าวพี่ตาดีค่ะ
สวัสดีพี่เอ็มค่ะ
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
อุตส่าห์เตรียมตังค์มาใส่ไม่ได้ใช้แล้วค่ะตอนน่าจะเลี้ยง
อันนี้เงินทำบุญใช่ป่ะมึงกินก๋วยเตี๋ยวกันดิ
เงินกินค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าร้านดังของสุโขทัยนะคะจะอร่อยหรือเปล่านะคะเรารีวิวแบบของจริงเลยไม่อร่อยคือไม่อร่อย
มึงไม่ได้
นะทำไมอ่ะ
มันเป็นผลการงานต่อไป เราชมอร่อยไปก่อน
โอเค ต้องชมอะไรโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเราอ่ะสั่งเส้นเล็กเส้นเล็กอะไรวะแบบของคุณเอมอ่ะแต่เส้นเล็กแต่เนี้ยมาแล้ว
ไม่ใช่ก็แม่บอกของคุณเอมคุณเอมทำบะหมี่ไง
อ้าวคุณเอมสั่งบะหมี่อ๋องั้นก็ของกูแล้วล่ะ อันนี้มันเป็นต้มยำรวมนะคะและอันนี้
ดู
หมูสะเต๊ะ
มันเกินแล้วนี่ ทุกคนแม่มาแล้วนี่
เฮ้ยอร่อยว่ะ
ฮะ
อร่อยอ่ะ
ชอบ
เขาบอกว่าร้านนี้ร้านดังและอร่อยมากของสุโขทัยหนูเป็นลูกเหรอ
ไม่ใช่
หนูเป็นอะไร
เป็นพนักงาน
เป็นอะไรนะ
เป็นพนักงาน
เป็นพนักงานหนู
เปิดแมสดิลูกเปิดแมสดิ
เปิดแมสได้นิดนึงนิดเดียวเฮ้ย นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เปิดแม่นะนิดเดียว
มึงเอาไปเสิร์ฟมาใหม่ลูกไป ไปเดินมาใหม่ดิ
หนู เอางี้ลูกหนูไม่ต้องมาเป็นเด็กเสิร์ฟละหนูอยากเรียนไหมอยากเรียนแบบสูงๆเลยไหม นี่เขามีโมเดลลิ่งเป็นของตัวเอง
เป็นดาราไปลูก
อยากเป็นดาราไหม
พี่แจ๊คบะหมี่ปะ
อยากเป็นดาราไหมหนูอยากไหมลูก
เดี๋ยวเราพูดไปเราพูดงี้โอเคมึงเอาสิ
เฮ้ยบุญบ้า confirm นะอร่อยจริงนะละนี่ร้านชื่อร้านอะไรนะใน
ตะปุ้ย
ไหนนะ
ปาปุ้ย
ตาปุ๋ย
ตะปุ้ย
ตาปุ๋ยอยู่พิษณุโลกพิษณุโลก <laughs> นี่อันนี้จานที่2แล้วแล้วไม่ต้องเติมเลยทุกคนมันอร่อยนะจบและเดี๋ยวพาไปทำบุญกันนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะและเราก็กำลังจะไปไหว้พระนะคะต้องบอกว่าพระ
ดารา ครับ
ยุคสุโขทัยเนี่ยเป็นพระที่สวยที่สุดนะใช่ไหมคุณพี่
ใช่ครับ
เนาะอย่างพระพุทธชินราชนี่ก็ใช่ยุคสุโขทัยนะคะหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้
สวย สวยสุด
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะพี่จ๊ะก็จะเป็นคนที่ขับรถกอล์ฟจ้ะอันนี้เช่านะจ๊ะใครที่มาอุทยานนะคะ สามารถมาเช่ารถกอล์ฟได้ราคา200 1 ชั่วโมงคุณนู่นๆไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว
ไปแล้วนู่นๆดูพี่เชฟ ไปแล้ว
เข้าตรงนู้นนะเข้าตรงนู้นนะ
ไปพ่อพ่อหมาเอ็มไปทำยังไงอ่ะพี่เปิดยังไงเปิดนี้เปิดแล้ว
ครับเปิดแล้ว
หนูไปไงต่อพี่ไม่มีเบลเลยเหรอ
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
เอาละสาวนะคะรถกอล์ฟมันก็คือแบบว่าสบายๆไปพี่โต้ขึ้นเลยพี่โต้ไปเลยพี่มาร์คไปเลย เขาบีบแต่ตรงไหนกูอยากรู้ ซื้อตั๋วก่อนจ้าซื้อตั๋วจ้าหลบไหนจ้า
จ้า
เฮ้ลงไปซื้อ
พี่มาร์คซื้อตั๋วเลยลูก 1 2 3
เดี๋ยวข้าไปซื้อข้าไปซื้อ ตอนนี้นะคะ ใครที่มาเที่ยวอุทยานนะคะ ก็ต้องมาซื้อตั๋วก่อนนะคะค่าตั๋วเนี่ยต่อหนึ่งคนนะคะ คนไทยก็คนละ 20 บาท แล้วก็จะมีค่ารถที่เราเช่ามาใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย เอารถเข้าไปอีกคันละ 50 บาทนะคะ นี่สวัสดีค่ะ หนูทั้งหมด 6 คนค่ะพี่และหนูก็มีรถ2 คัน ต้องมานะ มาเที่ยวกันอะเดี๋ยวหนูไม่เคยมาเที่ยวเลยอะครั้งนี้ครั้งแรกนะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ เที่ยวนะคะอุ้ยทำบุญก่อนคุณโจทำบุญสิ เมื่อคืนนี้มีแฟนคลับอะจุดธูปบนพ่อแก่ไว้ ไม่รู้บนเรื่องอะไรนะที่รัก และอยู่ๆอะเขาไม่ได้เข้าผับมาดูเรานะคะ แต่เขาว่าฝากเงินกับเพื่อนเขามา เพื่อเอาเงินมาตบรางวัลเรา เราก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยววันนี้พี่จ๊ะไปทำบุญให้หมดเลยนะคะ500 บาททำเลยแล้วกัน
ปักกระถิน
ทำบุญแล้วนะคะทำบุญให้พ่อแก่นะคะ ป้าบ ได้แล้วตั๋ว200เฮ้ยเปลี่ยนเลยอยู่ตรงไหนขอบคุณค่ะไป Let's go
ว้าว
นี่เลี้ยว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 ซ้ายพี่ซ้าย มาบ้านพ่อนะคะ ก็ต้องไหว้พ่อนะคะ พ่อขุนรามคำแหงนะคะ คือทุกคนจะบอกว่าสุโขทัยเนี่ยเราเคยมาเล่นงานนะคะ ก็คืองานแม่ย่านะคะ เป็นงานกาชาดนะ แล้วก็เคยมาเล่นงานลอยกระทงด้วย แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่เรามาเล่นผับนะคะ และก็มาเที่ยวเว้ยไม่เคยเที่ยวเลยอะแล้วพอได้มาเที่ยวอะรู้เลยว่าเฮ้ยสุโขทัยอะสวยจริงๆนะทุกคนต้องมานะคะ แล้วก็เป็นเมืองที่แบบว่าเงียบๆสงบอะไรเงี้ยใครที่แบบสายบุญสายชอบไหว้พระอะไรเงี้ยจะแนะนำเลยนะ เพราะว่าก็อย่างที่จะย้ำนะคะ ว่าเป็นพระที่ยุคที่พระพุทธรูปนะคะ สวยที่สุดเลยอุ้ยเป็นอะไรที่แบบประทับใจมากทุกคนนี่มาบ้านพ่อต้องไหว้พ่อนะคะ
<laughs> อุ้ยสวยมากดูดิแม่ เขายิ้มให้เรา
แม่น้ำดอดสาวสีขาวคอแห้งมากเลย เราต้องบอกเขาให้เขารู้
อ๋อเหยียบเราไม่ไป แม่จอดรถเลิศอ่ะ
บอกตรงๆนะคะคุณผู้ชมใครที่ดูอยู่นะคะ ถ้าไม่มี skill การขับรถหรือจอดรถก็จอดไม่ได้นะ
<laughs> ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่จุดไฮไลท์ของจังหวัดสุโขทัยเขาเรียกว่าโขทัยถ้าคนสุโขทัยเนี่ยเขาไม่เรียกว่าสุโขทัยเขาเรียกว่าโขทัย
ไทย
เรียกว่าอะไรนะคะพี่
เรียกว่าสุโขทัย
อ๋อสุโขทัย
วันนี้คุณจ้ามาเที่ยวสุโขทัย
อ่ะถ้าสมมุติว่าพี่จะพาแบบว่าให้หนูพูดภาษาสุโขทัยเนี่ยแล้วก็เราจะไปเที่ยวอย่างเงี้ยเชิญชวนคนมาเที่ยวสุโขทัยเนี่ยเราจะพูดภาษายังไงนะพี่สำเนียง
อ๋อก็เชิญชวนทุกคนนะครับมาเที่ยวสุโขทัยเลย
สุโขทัย
สุโขทัยนะฮะ
ค่ะ
สถานที่สวยๆงามๆเยอะแยะเลย
เยอะแยะเลยเราจะเข้าไปไหว้ข้างในนะคะพี่เอาวะ
บ๊ายบาย
ได้ไหม พี่จ๊ะค่ะนี่พี่เอมดูคุณเอมดูไว้ค่ะพี่จ๊ะอะไรลูก สวยมากพี่จ๊ะสวยมากค่ะ
เราจะเห็นกระจกไม่ได้แล้ว
อุ้ยต้นโพสวยมากเลย
ต้องเดินไปข้างหน้านะ
เฮ้ย สวยมาก อันนี้เรียกว่าวัดมหาธาตุใช่ไหมคะ
ครับมาแต่อันนี้ก็นี่เขาสร้างในสมัยอยุธยานะ
อันนี้นะคะ คุณพี่บอกว่าอันข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นสร้างตอนสมัยอยุธยานะคะ ข้างหน้านะคะ แล้วก็เจดีย์อันนี้นะคะ เจดีย์หักมุมนะคะ ก็สร้างตอนยุคอยุธยา เพราะว่าพอสุโขทัยเริ่มแบบว่าเริ่มเปลี่ยนยุคอะทุกคนก็จะเป็นอยุธยาที่มาสร้างเพื่อบังไว้นะคะ
คุณจะอ่านสคริปต์หน่อยนะครับ
คุณจ้าไม่มีความรู้อะไรเลยนะคะ
<laughs> ขึ้นไปไหว้ได้แม่
ได้ปะ
ขึ้นได้เหรอ
คุณมา
ขึ้นได้
มีข้อมูลตรงนี้อุ้ยอันนี้เขาแบบสวยอะ
สวยมากๆจริงทุกคนอยากให้ได้มาแล้วจริงๆอ่ะไม่ใช่มีแค่ตรงนี้อย่างเดียวนะคะ มีอีกเยอะมากเลยนะคะจ้า search ใน Google อ่ะคือวัดสุโขทัยอ่ะคือเยอะมากๆสวยเนาะ
อุ้ยปังมากอ่ะขนลุกอ่ะ ดูดิแสงเข้าแบบ
เป็นเล็กที่สุดในประเทศไทย
ใช่เรื่องบุพเพสันนิวาสไหม
ไม่ได้แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลูก
อันนู้นมืออะไรนะครับ
มือก็จะทำแบบนี้นะ
ฝั่งนู้นจะเป็นมือแบบนี้นะคะ
อ่า
อันนี้ก็คือทิ้งดิ่งนะสองข้างนะคะ เรียกว่าพระอัฏฐารสนะคะ โอ้ยคุณพี่ดูแลดีมาก จากที่แบบสมองโล่งๆตอนนี้ความรู้เยอะเลย ทุกคนคะตอนนี้นะคะพี่จ๊ะก็จะพาทุกคนนะคะ ไปไหว้ศาลหลักเมืองของสุโขทัยเดินได้เลยนู่นๆเห็นปะ
ข้ามสะพานไปนิดเดียวนะครับ
ไปดูใกล้ๆ เวลาพี่จ๊ะพูดอะไรอ่ะ ก็ไม่ต้องเชื่อนะคะ ดูตรงนี้ <laughs> ช่วยกันอ่าน หรือว่า search Google อ่ะ ตรงนี้นะคะเป็นศาลหลักเมืองของสุโขทัยนะคะ นี่ มาถึงเราก็จะมายืนกับป้ายอย่างนี้
ยืนยังไง เป็นแลนด์มาร์ค
เอ้ยขายาว
1 2 3โอเคครับ
โบราณ เอาละค่ะคุณขาตอนนี้นะคะ ก็จบแล้วนะคะกับทริปพาเที่ยวสุโขทัยนะคะ วันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เที่ยวก็เลิศก็ปังนะคะ หรือว่าสถานที่พักนะ เมื่อคืนนี้เราพักที่ณสุโขทัยโรงแรมสวยมากเจ้าของดีมากทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ ใครที่มาเที่ยวสุโขทัยนะคะ ก็อย่าลืมไปพักโรงแรมด้วยนะคะ วันนี้ประมาณนี้นะคะ ช่วยกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้กับ YouTube อีจ๊ะ Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อาจารย์ต้นกระปูต้นนี้ต้นใหญ่มากโอบยังไงอะ
ต้นใหญ่ยังไงแม่
มาก
<laughs>